ชงเมนูสไตล์เกาหลีด้วยคาราเมลสตรอเบอรี่ของเต็งหนึ่งจะทำยังไงกันบ้าง ไปดูกันครับ ซึ่งวัตถุดิบที่เราต้องใช้ก็จะมีดังนี้นะครับ 1. คาราเมลสตรอเบอรี่ 2. นมเต็งหนึ่งมิลกี้ และ 3. เนื้อสตรอเบอรี่แช่ฟรีซขั้นแรกเราก็ต้องมาเตรียมเนื้อสตรอเบอรี่ 3-4 ลูก หรือว่าประมาณ 60 กรัมนั่นเอง จากนั้นเราก็มาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ แบบนี้เลยครับ ต่อไปก็เตรียมคาราเมลสตรอเบอรี่ 30 ml เทผสมลงไปได้เลยครับ และขั้นตอนต่อมาก็คนส่วนผสมและกดเนื้อสตรอเบอรี่ให้ละเอียดเข้ากัน แต่ว่าเราไม่ต้องกดให้ละเอียดมากนะครับ จากนั้นเราก็ใส่เนื้อสตรอเบอรี่ที่เราเตรียมไว้ลงไปเป็นชั้นล่างเลยครับ ตามด้วยใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้ว และก็ใส่นมเต็งหนึ่งมิลกี้ลงไปได้เลยอีก 120 ml ส่วนข้างบนเราก็ท็อปปิ้งด้วยเนื้อสตรอเบอรี่ผ่าครึ่งแบบนี้ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ กับเมนูสตรอเบอรี่มิลกี้ที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานสดชื่นละมุนสไตล์เกาหลี ชงได้ง่ายๆ แถมใช้ต้นทุนไม่เยอะสำหรับแก้วนี้เราแนะนำขายที่แก้วละ 35-40 บาท และส่วนใครที่อยากได้คาราเมลของเต็งหนึ่งมาชงเมนูแบบนี้ ก็สั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณได้เลย หรือสั่งซื้อที่ช่องทางออนไลน์ของเต็งหนึ่ง Official ได้ทุกช่องทาง